ที่ 24 ชุดที่ 2 เป็นการแข่งขันว่ายน้ำประเภทเดี่ยวฟรีสไตล์ 25 เมตรหญิงอายุ 7 ปี ลูกว่ายที่ 2 เด็กหญิงดานิกาเทวินพิบาลพันธ์ศรีสาธิตปทุม ลูกว่ายที่ 3 เด็กหญิงณัชวรรณประชันกลางนภสร
เย้ดาวเหนือ
ลูกว่ายที่ 4 เด็กหญิงธัญพักษ์โพดีสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
ลู่ที่สาม ลู่สามครับ
และลูกว่ายที่ 5 เด็กหญิงกนกพิษกิ่งก้านวินตันเฮายสะอาดรังสิต
ดาวเหนืออยู่ลู่สาม ตัวแล้วครับ
Take the rock.
ดาวเหนือเร็วลูก ดาวเหนือลูกดาวเหนือ ดาวเหนือลูก ดาวเหนือ ดาวเหนือ ที่สามที่สามดาวเหนือ ดาวเหนือดาวเหนือโอ้ได้เหรียญไปแล้ว โอ้ ดาวเหนือได้ที่สามครับฟรีสไตล์ มาแล้วครับว่ายกบนะครับดาวเหนือลู่ที่สาม
Take the rock.
ว่ายกบครับ พอใจเร็วพอใจเร็วดาวเหนืออยู่ไหม อันนี้พอใจนะเนี่ย
ค่อยๆไปครับลูก
ส่วนดาวเหนืออยู่นี่ดาวเหนือเป็นไม้ที่สอง เร็วเร็วพอใจ พอใจนำอยู่ที่สอง ดาวเหนือเตรียมตัวออกแล้วไปดาวเหนือไป
สองคนที่สองแล้ว
ไปดาวเหนือไป ดาวเหนือไป
คนที่สอง เอาละครับมาแล้ว
ดาวเหนือไป ดาวเหนืออยู่ลูกที่สามตอนนี้อยู่อันดับสองแล้ว
ครับมาแล้วมาแล้วสาธิต
ดาวเหนือ
แห่งมหาวิทยาลัยรังสิตตามมาด้วยนภัสสร
ดาวเหนือลูกเร็วเร็วดาวเหนือจะทันแล้ว
ครับมาแล้วมาแล้ว
ดาวเหนือจะทันแล้วดาวเหนือ ดาวเหนือ เร็วเร็ว
ไหวครับไหวครับ
โอ้ยอันดับหนึ่งเข้าไปแล้วดาวเหนือน่าจะได้อันดับสอง
นิดนึงเอาละ ไม่เป็นไรลูกเอาให้ถึงเอาให้ถึงที่สามที่สามนะครับ
โอเคดาวเหนือได้ที่สองครับเหรียญเงินเหรียญเงิน
ขอสาธิตถ้วยทองเหรียญเอาให้ถึง
เก่งมากลูกเหรียญเงินค่ะ
คุณเก่งดู สิเทพเจนหรือสิเทพ นะครับรายการที่ 62 ชุดที่ 1 เป็นการแข่งขันว่ายน้ำประเภทเดี่ยวกรรเชียง 25 เมตรหญิงอายุ 7 ปี ลู่ว่ายที่ 1 เด็กหญิงกนกพิษกิ่งก้านเบคอนเฮาส์แย้มสะอาดรังสิต
เตรียม
ลู่ว่ายที่ 2 เด็กหญิงกัญญากรอูสารศาสตร์วิเทศคลองหลวง ลู่ว่ายที่ 3 เด็กหญิงนันนภัสทวีพรกิจคุณโชคชัยรังสิต ลู่ว่ายที่ 4 เด็กหญิงณัชวรรณประชันตราณภศร
โอ้ดาวเหนือ
ลู่ว่ายที่ 5 เด็กหญิงวรินทร์คุณเลิศอาภรณ์สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต ลู่ว่ายที่ 6 เด็กหญิงโมนิกะขวรพระแม่มารีสวรรค์วิทยาลู่ว่ายที่ 3 เด็กหญิงนวพรแสงลาเด็กหญิงอายาเมะคล้ายสิงห์เจริญฤทัย
รายการ ตีบอร์ดครับ รายการตีบอร์ด ผัด
ลู่ว่ายที่
วันนี้ดาวเหนือกับพลอยใจคู่กัน
4 เด็กหญิงนิพร มะแพนเด็กหญิงณัชวรรณประชันตราณภศร
ตีประชันกลางดาวเหนือนะครับลู่ที่ 4นะวันนี้ลู่ที่ 4
และลู่ว่ายที่ 5 เด็กหญิงพัชรมัย วรรณโชติเด็กหญิง
พลอยใจออกมาก่อน
นันนภัสทวีพรกิจคุณโชคชัยรังสิตครับ
แล้วก็ดาวเหนือเป็นผัดที่ 2นะดาวเหนืออยู่นี่นะครับนี่อยู่นี่หมวกสีขาวๆรอเพื่อน ลู่สี่นะครับลู่สี่ มาแล้ว
เช็คระวัง
ลู่สี่นะครับ ไฟใจมาแล้วไฟใจมาแล้วไฟใจไฟใจหูไฟใจนำแล้ว ไฟใจนำไฟใจนำ ไฟใจไฟใจ นี่นะครับสีชมพูไฟใจ ดาวเหนือเป็นผัดที่สอง ดาวเหนือผัดสอง ตอนนี้นำอยู่ ไฟใจ ไฟใจมา แตะไปดาวเหนือไปดาวเหนือไปลูกไป ดาวเหนือไปลูกไป ดาวเหนือ ดาวเหนือไปลูก ดาวเหนือไป ดาวเหนือเร็วลูกเร็ว ดาวเหนือเร็วเร็ว ดาวเหนือเร็วลูกโอ้ย โอ้ยดาวเหนือดาวเหนือ ดาวเหนือ ดาวเหนือ ดาวเหนือดาวเหนือ โอ้ดาวเหนือได้ที่สอง โอ้ยดาวเหนือได้ที่สองครับ ได้ที่สอง วาย
เป็นรายการที่ 48 ชุดที่
ดาวเหนือนะคะ
1 เป็นการแข่งขันว่ายน้ำประเภทเดี่ยวผีเสื้อ 25 เมตร อายุ 7 ปี ลูกว่ายที่หนึ่งเด็กหญิง
แข่งผีเสื้อนะครับ
ชัญญาพัฒน์โพบุดีสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
ว่ายท่าผีเสื้อ ดาวเหนืออยู่
ลูกว่ายที่สองเด็กหญิงนันนภัสทวีพรกิจกุลโชคชัยรังสิตลูกว่ายที่สามเด็กหญิง
ชัยสอง
นัชวรรณประชันกลางนภัสสร
ลูกที่สามนะครับ
ลูกว่ายที่สี่เด็กหญิงกนกทิพย์กิ่งก้าน
ดาวเหนืออยู่ลูกที่สามลูกที่สอง
บีคอนเฮาส์แย้มสะอาดรังสิต
โชคชัย
และลูกว่ายที่ห้า เด็กหญิงโมนิขะพมรพ่อแม่มารีอุปถัมภ์ครับ
นะครับดาวเหนือ
Set your mark.
สู้ลูก
ไปแล้วนะครับ ลูกว่ายที่สองกับลูกว่ายที่สี่ กำลังสูสี
ดาวเหนือลูกดาวเหนือ
ดูที่ว่าใครจะมาอันดับหนึ่ง เอาแล้วนะครับ พยายามพักไว้ยังไง2 กับ 4 2 กับ 4ใครจะถึงใครจะถึง2
ดาวเหนือเร็วเลยลูก
2 4 5 1 และ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
3ครับ
ลูกสู้ๆดาวเหนือ
สวยเลิศเชิดหรูแน่ Take your mark. ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหปากแดงก็ยังจะเลือกเอาแล้วจะถูกจะแพงยกแรงเข้าไว้
ดาวเหนือลูกดาวเหนือเร็ว
หุ่นไม่สำคัญแต่ดูก่อนโอ้โห
เร็วดาวเหนือเร็ว
เดี๋ยวนี้บอกแล้วมันมีเคล็ดลับต้องทาปากแดง โอ้โหสุดยอดเลย จะบอก
โอ้โห
ของแท้ ช่างเลิศ ช่างเลิศจริงๆ สุดยอดไปเลยปรบมือโอ้โห
ดาวเหนือเร็วดาวเหนือ
กนกทิพย์
เร็วเร็วลูกเร็ว
เธอสวยล้ำเลิศเลยนะ เสื้อผ้าหน้าผมเธอโอ้โหคอสตูมเลยเธอ
ดาวเหนือ
เห็นหุ่นนี้คิดว่าเธอต้องเข้าสู่เป็นรายการที่62ชุดที่ 1โอ้โห
เดียว
เรื่องรายที่1กำลังประกวดนางงามป่ะคะปากแดงเลย
กันเชียงดาวเหนือ
โอ้โหน่ารักที่สุดเลย
ดาวเหนือลูกสี่เหมือนเดิม
หนูเรื่องรายที่1ทำแบบนางงามส่งลูกเลยทำ Take your mark.
เอาไปไฟใจ ปีสไตล์ครับปีสไตล์ค่าปีสไตล์ ดาวเหนืออยู่ฝัดที่สองอยู่ตรงนี้นะครับดาวเหนืออยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไฟใจมาอยู่
เอาแล้วนะครับโอ้โห
ลูกที่สี่
สับกันเต็มที่
ลูกที่สี่
นะครับลูกไล่ที่สามสารศาสตร์วิเทศคลองหลวงแถวสองก็มานะครับสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเอาละครับที่หนึ่งสองสามแล้วคนที่สองออกมาแล้ว
โอ้โห
คนที่สองออกมาคนที่สอง คนที่สองออกมาโอ้โห ใส่กันเต็มที่
ไปลูก
ช่วยกันเต็มที่
โอ้ดาวเหนือ
เรื่องการหายใจไม่ต้องพูดถึง ถึง หายใจลูกแรกที่ห้า
ดาวเหนืออยู่ท้ายเพื่อน
ลูกแรกที่ห้าลูกแรกที่ห้า
ดาวเหนือเร็วเร็ว
ค่อยๆนะขึ้น
เร็วเร็วลูกเอาเหรียญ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 
โอ้โห ไม่หายใจแล้ว เอาแล้วมาดู สอง
ดาวเหนือ
มาดูที่สองมาที่สามดูที่สามใครครับใครกำลังมา
ตอนนี้อยู่อันดับสอง อยู่อันดับสอง อยู่อันดับสองนั่นอยู่อันดับสอง
เร็ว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 มาแล้ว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 
เร็วเร็วเร็วดาวเหนือ เร็วเร็วเร็ว
เอาไป
ดาวเหนือดาวเหนือ
เอาเร็ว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 อาจา
ดาวเหนือดาวเหนือ โอ
รย์เข้าไปแล้วนะครับ
้ได้เหรียญเงิน ดาวเหนือได้เหรียญเงิน สุดยอด จากรองสุดท้ายบ๊วยจากบ๊วยมาเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับสองสุดยอดมาก
ประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาว่ายน้ำนะครับอย่าปีนขึ้นไปบนลู่นะครับ ขอความกรุณาอย่าปีนลู่นะครับ อย่าปีนอย่าเกาะนะครับลูก เดี๋ยวมันจะอุบัติเหตุ เดี๋ยวจะอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวนักกีฬาวอร์มร่างกายได้อย่าปีนอย่าเกาะ ลู่นะครับ ตัวทุ่นลอยนะครับขอความ